ชมคะเอ๋ยว่านะคะ
ครับ
ต่อไปเราไปดูสกู๊ปต่อไปดีกว่าสกู๊ปนี้เหมาะกับเอ๋ยมากค่ะ
อ่ะ ครับ
เราไปดูกันที่ดาราที่เขาเลิกรากันดีกว่านะคะ ว่ามีคู่ไหนกันบ้างไปเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยค่ะ
ว้าย ครับ
ท่ามกลางความรักความสุขสมของคู่รักคนบันเทิงหลายต่อหลายคู่ แต่บางคู่ความรักก็เดินมาถึงทางตัน ต่างคนต่างต้องเดินแยกทางกันไป เพื่อที่จะสามารถก้าวเดินต่อไปในหนทางข้างหน้าได้อย่างมีความสุข ก็มีทั้งคู่ที่จากกันด้วยดีด้วยความเข้าใจ บางคู่ก็จบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ ส่วนจะมีคู่ไหนยังไงบ้าง ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่คู่ของอดีตมาดามปากน้ำเจนนี่เทียนโพสุวรรณและสามีเอ๊ะชมสวัสดิ์อัศวเหม ที่ก่อนหน้านี้ก็รักกันสวีทหวานชื่น จนหลายคนอิจฉา แต่จู่ๆมาวันหนึ่งก็มีรูปหลุดของสาวเจนนี่ที่เนื้อตัวบอบช้ำออกมาทำให้หลายฝ่ายต่างพูดถึงประเด็นกันอย่างมากมายว่าท่าทางความรักของเธอและสามีจะไม่ได้หวานปานน้ำผึ้งเดือน 5 อีกแล้วล่ะค่ะ หลังจากนั้นก็มีบทสนทนาแชทไลน์ของกลุ่มสามี ในแก๊งนางฟ้าเมากันสาเหตุที่ทำให้เจนนี่ถูกซ้อม รวมถึงแฉเรื่องราวทรัพย์สินต่างๆ ก็ขอใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวทุกอย่าง หลังจากนั้นก็มีรูปของเธอพร้อมใบจดทะเบียนหย่าออกมาในโลกโซเชียล เธอก็รีบชิ่งปลีกตัวไปพักหัวใจไกลถึงเมืองนอกทันทีเลยค่ะ และกลับมาใช้ชีวิตแบบเดิมๆอีกครั้ง และจากกระแสความเลิกราของเธอที่ดังสนั่นลั่นประเทศนี่เอง ก็ทำให้เธอได้รับฉายาประจำปีจากพี่ๆสื่อมวลชนว่า มือฉกตกสวรรค์ งานนี้ทำเอาสาวเจนนี่ถึงกับออกมาตัดพ้อทางไอจีว่ารู้สึกเสียใจ ได้แฟนคลับต่างก็เข้าใจและให้กำลังใจเธอกันเพียบเลยค่ะ และก็จบไม่สวยอีกคู่ที่เห็นจะเป็นคู่ของนักแสดงสาวสุดเซ็กซี่ เมพิชนาธสาขากร และสารวัตรโจ พันตำรวจตรีทิติสัน อุทธนพล ที่เมื่อต้นปี 2014 ฝ่ายชายได้จัดปาร์ตี้เซอร์ไพรส์คุกเข่าขอเมย์แต่งงานท่ามกลางเหล่าเพื่อนซี้ของฝ่ายหญิงที่มาร่วมแสดงความยินดีกันยกแก๊งแต่ทว่าความหวานยังไม่ทันจางหาย สาวเมย์ก็งานเข้าอย่างจัง เมื่อมีคนมาแฉว่าสารวัตรโจ้เคยแต่งงานมีครอบครัวจ้า และก็ได้เลิกรากับภรรยาไปสักพักใหญ่ๆแล้ว ยังไม่หมดเท่านั้นค่ะ คดีแรกยังเคลียร์ไม่ทันจบ คดีที่สองก็ตามมาทันควัน เมื่อมีหญิงสาวคนหนึ่งอ้างว่าเป็นแฟน อยู่กับสารวัตรโจ้และยังไม่ได้เลิกรากัน ซึ่งฝ่ายชายไปขอดาราสาวแต่งงานได้อย่างไร หลังจากนั้นความสัมพันธ์ของสาวเมย์และสารวัตรโจ้เลยเป็นไปแบบระมัดระวัง ไม่หวือหวาเหมือนตอนขอแต่งงาน แต่แล้วจู่ๆวันหนึ่งเมย์ก็ออกมา ให้สัมภาษณ์พร้อมน้ำตาว่าเลิกรากับสารวัตรโจ้แล้วพร้อมเผยถึงสาเหตุที่เลิกลากันไป เพราะเจอเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้อึ้งและช็อกมากๆ จนทำให้ความรักครั้งนี้ถึงทางตัน จากนั้นก็กลายเป็นมหากาพย์ลากไส้ออกมาแฉกันจากทั้งสองฝ่าย จนท้ายที่สุดสาวเมย์ก็ขอหยุดและอโหสิกรรมให้กับทุกคนเพราะเหนื่อยกับความเจ็บช้ำในความรักครั้งนี้แล้วค่ะ และมาปิดท้ายกันที่คู่รักที่ทำให้แฟนคลับถึงกับช็อกและงงเป็นไก่ตาแตกมากที่สุด ว่าเหตุไฉนคู่รักที่ดูสวีทหวานมากที่สุดคู่หนึ่งของวงการบันเทิง อย่างเต๋อฉันทวิชช์และพีคภัทรศยา ออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์รักทั้งที่คบหาดูใจมานานถึง 7 ปี และเตรียมวางแผนที่จูงมือเข้าประตูวิวาห์กันแล้ว แม้ความรักจะจบลงแต่ความทรงจำดีๆ ก็ยังเหลืออยู่ทำให้หนุ่มเต๋อถึงกับกินไม่ได้นอนไม่หลับจนทำให้น้ำหนักลดฮวบฮาบไปถึง 8 กิโลกรัม โดยทั้งคู่ได้เผยถึงสาเหตุที่ทำให้ความรักไปต่อไม่ได้ เพราะว่าความไม่เข้าใจกันของทั้งคู่ จึงทำให้ต้องลดระดับความสัมพันธ์ และถอยออกมาคนละก้าวและขอยืนยันหนักแน่นว่าไม่มีปัญหาเรื่องมือที่ 3 อย่างแน่นอน ทั้งสองคนจากกันด้วยดีค่ะ และตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน รักและห่วงใยกันเสมอ ถึงแม้ว่าสาวพีคจะโดนปาปารัสซี่ตามแชร์ภาพที่นั่งทานอาหารอยู่กับชายหนุ่มหน้าตาดี ที่ลือว่าเป็นทายาทตึกใบหยก แต่ทางเต๋อก็ออกมาปกป้องสาวพีคด้วยตัวเองว่า รูปที่เป็นข่าวนั้นไม่มีอะไรในกอไผ่ทั้งสิ้น ทั้งสองคนเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นค่ะ
พูดไม่ออกกันเลยทีเดียวแต่ละคน
แต่ละคู่ ค่ะ
เฮ้ยแต่ว่าคนสุดท้ายนี่แบบช็อกเหมือนกันเนาะ
เป็นไงฮะ ช็อกไหม
คือจริงๆหนูเนี่ยแบบว่าคือชอบทั้งพี่พีคแล้วก็พี่เต๋อ
ครับ
อืม
แล้วพี่พีคนี่ถือว่าเป็นไอดอลอีกคนนึงเลยนะ
ค่ะ
แบบชอบมากๆแล้วพอรู้ว่าแบบคือเวลาเขาจะลงรูปอะไรอย่างเงี้ยตอนที่เขาสวีทกันเนี้ยเราจะรู้สึกแบบเราศรัทธาในความรักมากเลยค่ะพี่พุทธแบบว่า
อืม ครับ
โอ้โห
เอ้ยเนี่ยแบบเขาเป็นคือไม่หนูเข้าใจไงแบบคบกันคนในวงการเวลาคบกันมันจะต้องมีเรื่องที่แบบพี่ตอนแรกจะรู้ดีใช่
อืม
อืม
ไหมจะมันต้องมีเรื่องแบบ
อะไรอ่ะ <laughs> โอเครู้ก็ได้โอเคค่ะรู้ค่ะ
คิด อ้าวจริงๆก็ถ้าสมมติว่าคนเขาแบบคนในวงการเนี่ยมันก็จะต้องมีเรื่องอะไรที่แบบหนึ่งต้องปิดบังต้องนู่นต้อง
อ่า
อ๋
นี่แบบกระแสนู่น
เฮ้ยพี่ว่า
อ
นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องแบบนี้จริงๆแล้วมันเป็นธรรมดาสามัญมนุษย์
ค่ะ
ความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องของอารมณ์ล้วนๆฟังพี่นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปหาเหตุผลมันหรอกครับบางครั้งนะครับ
อืม
โอ้โห
คบเพื่อจากนะครับแต่ว่าจากกันให้ดีและเป็นเพื่อนกันได้มันโอเคที่สุดแล้ว
โอ้พี่
อื ม
หล่อมากเลยวันนี้
ไหว้พระเถอะ นะครับเอาละ
<laughs> อ๋อเหรอ
พอละก่อนที่จะเยินเยอะไปกว่านี้นะเดี๋ยวแวะพักกันสักครู่แล้วช่วงหน้ากลับมากับสกู๊ปสนุกๆกับ True Insider ครับสักครู่เดียว